สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Almera ในรุ่นอัปเกรดอุปกรณ์ปี 2022 นะครับ เรียกว่าอัปเกรดเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ผมก็มีโอกาสมารีวิวถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทราบนะครับว่า Nissan Almera รถยนต์ Eco Car ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเทรนด์ยุคนี้เป็นเทรนด์ที่หันมาใช้รถประหยัดน้ำมันกันมากขึ้น เพราะว่ารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ตอนนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกค่อนข้างสูง แล้วก็แพงมากๆนะครับ ผู้คนก็หันมาสนใจรถยนต์ Eco Car แล้วก็รถยนต์ไฮบริดรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด Nissan Almera ในรุ่นอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ซึ่งมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดแล้วก็มาเจาะรายละเอียดของ Nissan Almera นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น VL รุ่น V นะครับที่มีการปรับราคาหรือว่าอัพราคาเพิ่มขึ้นมาอีกรุ่นละ 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันชัดๆเลยครับ คันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างๆผมเป็นรุ่น VL ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเดิมนะครับ ซึ่งตั้งราคาไว้ 639,000 บาท แต่ว่าล่าสุดมีการอัพราคาขึ้นมาเป็น 649,000 แล้วก็หลายอย่างนะครับ อุปกรณ์มีการตกแต่งเรียกว่าเป็น accessory ที่ตกแต่งเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับของ accessory ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง รายละเอียดด้านหน้านะครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟที่สามารถควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟแบบ LED เช่นกัน แต่ว่าน่าเสียดายนิดเดียวที่ไฟตรงนี้นะครับหลายคนยังคาดหวังว่าจะเป็นไฟ daytime running light แต่ว่ายังไม่เป็นนะครับ เป็นแค่ไฟหรี่เท่านั้นทรงมุมแมลงตรงนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ แต่ว่าติดตั้งมาเป็นไฟหรี่อย่างเดียวครับ ส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED ครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับกระจกมองข้างที่ตกแต่งแล้วก็ติดตั้งเข้ามาปรับแล้วก็ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น VL นะครับแล้วก็รุ่น VL Sportech นะครับปรับแล้วก็ควบคุมด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็กล้องที่ติดตั้งเข้ามาเป็นกล้อง 360 องศา หรือว่า Around View Monitor นั่นเองครับนี่ครับจะสังเกตได้นะครับว่ามีกล้องบริเวณด้านหน้ากระจังนะครับ มีกล้องบริเวณกระจกมองข้าง แล้วก็มีกล้องด้านหลังนะครับเป็น Around View Monitor ที่ติดตั้งเข้ามาในรุ่น VL แล้วก็รุ่น VL Sportech ครับ นอกจากนี้นะครับจุดที่ดูแตกต่างกันไปเลยก็คือนี่ครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กที่เป็น accessory ตกแต่งเข้ามาของเดิมนะครับก็จะเป็นล้อขนาด 15 นิ้ว แต่ว่าล้อแม็กรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นลายก้านคล้ายเดิม แต่ว่ามีการขยายไซส์หรือว่าขนาดเข้ามาอีก 1 นิ้วนะครับเป็นขนาด 16 นิ้ว และก็ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone Potenza ขนาด 205 50 R16 ครับสำหรับชุดตกแต่งด้านหลังที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับรายละเอียดตรงนี้เป็น accessory ที่เรียกว่าสปอยเลอร์บริเวณฝากระโปรงด้านท้ายนี่ครับตกแต่งเข้ามา ราคาไปดูในงาน motor show นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชุดตกแต่งภายใน แล้วก็ชุดตกแต่ง บริเวณฝากระโปรงด้านท้ายก็จะมีราคาบอกเอาไว้ในงานครับ รายละเอียดอื่น ๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Almera ปี 2022 บริเวณกันชนด้านท้ายจะเห็นได้ว่ามีการ ตกแต่งที่เป็นแถบคาร์บอน Kevlar เข้ามานะครับนี่ครับ เป็นลักษณะคาร์บอน Kevlar สีดำเข้ามา ส่วนด้านล่างก็จะเหมือนเดิมอยู่แล้ว เป็น ดีไซน์ที่ลักษณะคล้ายๆ กับช่องรีด เป็นดีไซน์ที่คล้ายๆ กับลักษณะของช่องรีดอากาศ หรือว่าที่เรามักจะเรียกกันว่า diffuser นั่นเองครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.0 ลิตร 3 สูบเทอร์โบนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 100 แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 152 นิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับชุดส่งกำลังที่เรียกว่าเกียร์อัตโนมัติ CVT ครับ
ถ้าถามถึงจุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้ต้องบอกได้เลยว่าจุดเด่นก็คือในเรื่องของอัตราเร่งและก็อัตราสิ้นเปลืองครับ เพราะว่าอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง 11 วินาทีเศษๆถือว่าเป็นรถที่มีการตอบสนองอัตราเร่งที่ดีมากๆครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของความเร็วปลายนะครับ0ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังทำได้อย่างสบายๆอยู่ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีการตอบสนองอัตราเร่งในเรื่องของความเร็วปลายที่ดีด้วย รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ใช้งานในเมืองอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับที่ผมได้เคยขับทดสอบ แล้วก็เคยทดลองใช้มานะครับ รวมถึงอัตราเร่งทางยาวหรือว่าใช้งานนะครับ วิ่งทางไกลต่างจังหวัด อัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายนอกโดยสารนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าราคาที่ปรับเพิ่มเข้ามาอีก 10,000 บาท แต่ว่ารายละเอียดอย่างเช่น Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งเข้ามาถึง 6 จุด มีความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าครบเครื่องมากขึ้น ราคาที่เพิ่มเข้ามาอีก 10,000 บาทนั้นถือว่าคุ้มค่ามากครับ นอกจากนี้นะครับในรายละเอียดของเบาะนั่งนะครับ รายละเอียดของเบาะนั่งก็จะมีการเสริมวัสดุตรงกลางบริเวณพนักพิงแล้วก็เบาะนั่งเข้ามาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ รายละเอียดของเบาะเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าเนื้อของวัสดุแตกต่างกันไป ที่เรามักจะเรียกกันว่าโคเอโมดูเล่นั่นเอง ซึ่งเป็นวัสดุสะท้อนความร้อนนะครับ เพื่อจะช่วยลดความร้อนบริเวณเบาะรองนั่งหรือว่าบริเวณก้นของเราแล้วก็บริเวณพนักพิงนะครับทำให้เมื่อเรามานั่งนะครับในช่วงของอากาศร้อนๆหรือว่าแดดร้อนๆรถเราจอดตากแดด วัสดุตรงนี้ก็จะมีการแผ่ความร้อนที่น้อยลง แล้วก็ทำให้เราขับแล้วก็นั่งได้อย่างสบายด้วยครับ รายละเอียดการตกแต่งภายในของ Nissan Almera อย่างที่ผมบอกไปว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาหลายจุดนะครับ เบาะนั่งก็เช่นกัน เบาะนั่งก็ตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นหนังที่เรียกว่าโคเอโมดูเล่นะครับ เป็นหนังที่เป็นวัสดุลดความร้อนทำให้เรานะครับนั่งได้อย่างสบายมากขึ้น ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านทรง D-shape แม้ว่าพวงมาลัยจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็การตกแต่งพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ปรับได้ 4 ทิศทางนี่ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือพวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง ผมก็ ชอบมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่มีความครบเครื่องเลยทีเดียว แต่ว่าที่ชอบเลยอีกอย่างที่มีการเปลี่ยนเข้ามาก็คือ วัสดุที่หุ้มด้วยหนังที่เป็นผิวสัมผัสที่แตกต่างจากเดิมครับนี่ครับ เห็นได้ว่าผิวสัมผัสที่หุ้มด้วยหนังตรงนี้นะครับ มีผิวสัมผัสที่ดูหรูหราและก็พรีเมียมมากขึ้นครับ ส่วนจอตรงกลางนะครับ เป็นจอขนาด 8 นิ้ว จอตรงนี้เพิ่มเติมฟังก์ชันฟีเจอร์เข้ามาเช่นกัน จอตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ยังสามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ เรียกว่ามีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับรอบทิศทางหรือว่ากล้อง 360 องศา Around View Monitor ซึ่งเป็นจุดเด่นใน Nissan Almera รุ่นนี้อยู่แล้ว รวมไปถึงนะครับเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Rear Cross Traffic Alert ติดตั้งเอาไว้ด้านหลังนะครับ เป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาทันทีที่มีวัตถุหรือว่าบุคคลเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาทำให้เราถอยหลังได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับเปลี่ยนมาใหม่เลยก็คือกระจกมองหลังตรงนี้นะครับ กระจกมองหลังไร้กรอบนะครับ ดูสวยงามทันสมัยมากๆครับ แล้วก็โมเดิร์นเลยทีเดียวครับสำหรับรายละเอียดของกระจกมองหลังที่ติดตั้งเข้ามา แล้วก็ตกแต่งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าให้มาเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับ ชุดปรับควบคุมแอร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการตกแต่งแผงแดชบอร์ดด้านหน้า หรือว่าเป็นวัสดุที่หุ้มด้วยหนังเข้ามานะครับ เป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับ เรียกว่าภายในห้องโดยสารของรถยนต์อีโคคาร์ยุคนี้นะครับ ไม่ได้เป็นรองรถหรูเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งติดตั้งเข้ามาเพิ่มเติมฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มีปุ่ม Push Start นะครับ ปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ปุ่มชาร์จไฟต่างๆ ก็ให้มาครบครับนี่ครับรายละเอียดที่ตกแต่งติดตั้งเข้ามาใน Almera นะครับ ผมถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งในตลาดครับ ส่วนรายละเอียดของ Accessory ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามา เช่นกันไม่ว่าจะเป็นแป้นคันเร่งแป้นเบรก แล้วก็แป้นพักเท้านะครับ เป็นอลูมิเนียมที่ตกแต่งเข้ามา ส่วนพรมนะครับที่ตกแต่งเข้ามาเป็นพรมที่เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง แล้วก็นี่ครับมีการตกแต่งกรอบแล้วก็ขอบเป็นขอบสีแดงทั้งหมด แล้วก็มีโลโก้ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ ห้องโดยสารดีไซน์เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างที่ผมบอกไปก็คือ วัสดุหุ้มด้วยหนังที่เป็นโคเอมูดูเล่นะครับเป็นวัสดุสะท้อนความร้อนตรงนี้ก็จะลดความร้อนทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะนั่งด้านหลังครับนี่ครับเป็นวัสดุที่ตกแต่งเข้ามาบริเวณผิวสัมผัสเบาะรองนั่งแล้วก็ผิวสัมผัสบริเวณด้านหลังหรือว่าพนักพิงนั่นเองครับส่วนอื่นๆก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับหัวหมอนให้มา3ตำแหน่งแต่ว่าเป็นการขึ้นรูปแบบ built-in ตรงนี้นะครับถ้ามีดีไซน์หัวหมอนที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ หรือว่าตรงกลางสามารถเปิดลงมาเป็นที่เท้าแขนหรือว่า พนักเท้าแขนได้นะครับ รวมทั้งช่องวางแก้วน้ำก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับตรงกลางถ้าใครถามหาว่านี่ครับเวนคอนโซลเกียร์มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB ให้มานะครับเป็น USB Type A นะครับแล้วก็เป็นไฟขนาด 12 โวลต์สามารถเชื่อมต่อหรือว่าชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราชาร์จสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของการตกแต่งภายในในรถยนต์ Nissan Almera รุ่นนี้ครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวชูโรงของ Nissan Almera นะครับในรุ่น Sportech ตกแต่งสปอร์ตเข้ามารอบคัน แล้วก็จะเป็นการตกแต่งแบบใหม่เช่นกัน โดยสีตัวรถนะครับมาพร้อมกับสี two-tone ที่เป็นสีตัวรถแบบสีเทา แล้วก็หลังคาสีดำอีกสีหนึ่งนะครับที่ตกแต่งเข้ามาก็จะเป็นสีตัวรถแบบสีขาวหลังคาสีดำครับเรียกว่ามีให้เลือก 2 สีที่ตกแต่ง two-tone ในสไตล์นี้ครับแล้วก็จะมีให้เลือกเฉพาะในรุ่น Sportech เท่านั้นครับส่วนรายละเอียดของรุ่น Sportech ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับว่า Sportech มีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้าง เรียกว่าเป็นรุ่นที่ครบรอบ 10 ปีพอดีนะครับมีการตกแต่งเข้ามาเรียกว่าดีไซน์สวยงามดูสปอร์ตมากๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งบริเวณไฟตัดหมอกนะครับกรอบตกแต่งต่างๆนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่มีความสปอร์ตมากขึ้นครับสำหรับรุ่น VL Sportech ราคาก็จะปรับเพิ่มเข้ามาอีก 10,000 บาท จากเดิม 659,000 บาทนะครับเพิ่มเข้ามาอีก 10,000 บาทเป็น 669,000 บาทครับนอกนั้นนะครับในรายละเอียดอื่นๆ ถ้าเทียบกับในรุ่น Sportech ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือหลังคาอย่างที่ผมบอกไปว่าสีของหลังคานะครับในตัวรถสีเทาแล้วก็สีขาวก็จะเป็นหลังคาสีดำมันทั้งหมดครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดด้านท้ายการตกแต่งด้านท้ายของ Nissan Almera ในรุ่น VL Sportech ตัวท็อปสุด ถ้าเทียบดูแล้วนะครับปรับเพิ่มเข้ามาอีก 10,000 บาท แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยที่ให้มา 6 ใบ เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมากครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ที่ผมบอกไปว่าด้านท้ายตกแต่งสปอยเลอร์เป็นสีดำมันเข้ามาก็จะดูสอดรับกับชุดตกแต่งบริเวณหลังคาชุดตกแต่งบริเวณกรอบไฟตัดหมอกแล้วก็ด้านล่างครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับในรุ่น VL Sportech ที่เราได้เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันทุกอย่างตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเข้ามาครับ ครับเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่า Nissan Almera ในรุ่นอัปเกรดอุปกรณ์ปี 2022 มีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงราคาที่เพิ่มเข้ามารุ่นละ 10,000 บาทครับสำหรับวันนี้ผมในนามของCarInnerก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ